สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมแห่งลูกอม เยอะจริงๆ และเกมนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ต้องตกตะลึงนะครับถึงความ เฮ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่นเพราะเกมตัวนี้มีแต่ผู้หญิง เฮ้ย เกมอะไรอ่ะ VR Girls ถ้าใครเคยอ่านอนิเมะนะครับ ปรากฏว่าบนโลกนี้นะครับ ผู้ชายตายหมดแล้ว เหลือพระเอกคนเดียว เฮ้ย อย่างนี้มันก็ฮาเลมนี่วะ ถูกแล้วครับ เกมนี้นะครับมีแต่ฮาเลมนะครับ โอ้โหชีวิตของฮาเร็มอยู่ได้เท่านั้นนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับ เกมนี้นะครับมีแต่ผู้หญิงเซ็กซี่นะครับ โอ้โหเกมนี้ติดเรทแน่นอน บินไหมเนี่ย บินไหมเนี่ย
喂，
ไม่ต้องบินนะครับ
快醒醒！
ผมจะไม่บิน ผมจะอยู่บ้าน ผู้เล่นนะครับ
快起来！
ไม่มีพระเอกหรอกครับ พระเอกนั่นก็คือเรา
主人马上要过来了，
ฮ่าพระเอกคือเรา
快跟我走。
เราเป็นพระเอกนะครับ และแล้วดาวที่มีแต่ผู้หญิงนะครับ มันก็เลยเป็นอาณาจักรของฮาเร็มของเรา เฮ้ย ฟินจังเลยว่ะเกมนี้ เอาละ ชอบมากๆเลย ซีซาร์สวัสดีครับ ผมคือพระเอกคนเดียวในเกมนี้นะครับ ไม่ทราบว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมทำอะไรนะครับ ผมทำได้หมดเลย จะดีเหรอคะ ดีสิครับ
主人，晚上好，今天你辛苦了。
ถ้าผมกำมืออย่างนี้ คุณจะว่าผมไหมครับ พอดีว่าผมเห็นผู้หญิงเยอะมากๆเลย ผมก็คิดว่าโลกสวยนะ
主人，有次免费装的机会，我们去使用吧。
ไม่ไหวแล้วมั้ง ถ้าสีเยอะขนาดนี้ก็แย่แล้ว ไม่เป็นไรครับ พอดีว่ามือผมชอบกำนะครับ โอ้ย โอ้ย ตาบอดอ้าโอ้ย ไม่ไหวแล้ว เกมนี้ โอ้ย กำดีกว่า เฮ้ยคำเตือน กระดาษอยู่ใกล้ๆ ขอให้หยิบให้ทัน <laughs> พระเอกยังกำมือเลยคิดดูดิ แล้วคนเล่นไม่กำเหรอ <laughs> ว้าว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 สงสัยต้องว้าวทั้งเกมอ่ะ ผมเหนื่อยแน่เลยเกมนี้ ต้องหอบแน่นอนนะครับ ทำไมหอบอ่ะ เกมนี้มันสื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้สิ แต่ผมรู้สึกว่ามันหอบอ่ะ อุ้ยเขาดีใจกับชื่อเราด้วย ยิ้มสะฟันหลอเลย โถ หมดสวยก็ไม่ดี
要去景点多观察呢。
ผมไม่ชอบนะ ไอภาพสามมิติที่มันดูแบบไม่สมอ่ะ แต่ดูพอดูแบบตัดเป็นภาพการ์ตูนนะ เฮ้ย นั่นไง มาเลยครับ ไซส์ S อารมณ์กันดั้มเลยนะ ว่าแล้ว นึกถึงสภาพหุ่นยนต์กันดั้มเลยนะครับ โอ้โห เอาละครับ เราเกมนี้จะเป็นแบบเกมแอคชั่นนะครับ แบบแอคชั่น RPG ต่อสู้แบบคล้ายๆ เป็นทรงแบบผสมแบบแนว turn-based แต่บอกภาพได้เลยนะครับ เป็นสามมิติแบบสวยมากๆเลยนะครับ เห็นแล้วขนาดผู้หญิงเห็นไหมครับ ยังฟินเลยอ่ะ เมื่อบนโลกนี้นะครับ ผู้ชายได้ตายไปหมดแล้วนะครับ เหลือพระเอกคนเดียว และแล้วผู้หญิงก็ถูกสร้างขึ้นมาให้เยอะกว่าผู้ชายนะครับ เพื่อให้ที่ว่าเราจะกำมือตลอดเวลา โอ้ ไม่นะ ไม่นะ
加入新队员加入吧。
เป็นไรครับ รู้สึกว่าพระเอกมันกำมือบ่อยไปอะผมก็รู้สึกแปลกๆนะ โอ้โห เราได้ตัวใหม่มาอีกแล้ว
你不是一个人在战斗哦。
แตงโมเลย แตงโมเรียกพี่ แตงโมเรียกพี่นะครับ นางเอกจากกันดั้มซีด กันดั้มซีด นางเอก สวัสดีค่ะ อุ๊ย เราได้เด็กคนใหม่แล้วเหรอ ดีใจจังเลย ฝากตัวด้วยนะคะ หนูทำได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะถูบ้านถูรถถูนู่นถูนี่ถูได้หมดเลย ถูหลังถูขี้คายถูได้หมดทุกอย่างนะครับ ได้นะคะ พูดผิด พูดผิด โอ้ย ว้าวนางเอกจากเรื่องกันดั้มซีด กันดั้มซีด กันดั้มซีดภาคพระเอกที่มันผมสั้นอ่ะ โอ้โห
要更换出战的队员吗？
กันดั้มซีดก็มาเว้ยเฮ้ย กันดั้มซีดก็มา
你不是一个人在战斗哦。
มาหมด นางเอกไฟนอลก็มา มาเป็นลูกเลย ลูกอะไรครับ ลูกขนุน
进行选择关卡呢？
เล่นเองหมดเลยเว้ย เฮ้ย ลูก โอ้ย นางเอกไฟนอล เฮ้ย ไม่ใช่ นางเอกกันดั้มซี ต้องเสียงนี้เลยนะ นางเอกกันดั้มซีด เป็นไงล่ะครับ เกมนี้ รับรองซีดซาร์ดกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับ มาจากกันดั้มซีด นี่เน้นจังเลยไอ้คำว่าซีดเนี่ย โอ้โห ปืนสายฟ้าเท่จริงนะครับ เฮ้ยยิงปืนก้น รัวรัวฟันจง อารมณ์เหมือนไฟนอลนะครับ ตื้อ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  นี่มันแบบระบบไฟนอลนะครับ ผสมตัวละครกับจากกันดั้มซีดนะครับ พระเอกชอบกำมือนะครับ ส่วนนางเอกก็ชอบโซนะครับ ผมรู้เลยทำไมพระเอกชอบกำมือ คิดไม่ผิดจริงๆ พระเอกชอบกำมือเนี่ย แหม นางเอกนี่อย่างกับ อะไรอ่ะ เกมจีบสาวญี่ปุ่นน่ะ โอ้โห
主人，晚上好，
หน้านี่ฟินมากอะ เห็นแล้วฟินเวอร์
迎接您辛苦了。
เฮ้ย เห็นนางเอกแล้วสั่นเลย มือสั่น
主人，
มือสั่น มือสั่น พระเอกกำมือตลอดเลยสังเกตนะครับ
免费超级金粉重新使用吧。
พระเอกมีท่าเดียวครับ เอะอะกำไว้ก่อนนะครับส่วนนางเอกนะครับ
要更换出现的队员吗？
เอะอะก็โชว์นะครับ โชว์ เอะอะ เอะอะก็โชว์ เอะอะ เอะอะก็โป๊อ๋อ ไม่ใช่ละ โอ้โห level up นะครับ อย่างเท่นะครับ ผมว่าถ้าเกิดแฟนๆเล่นไฟนอลนะครับ พอเห็นเกมนี้ครับ
进行选择关卡呢？
จะบอกเลยเฮ้ยพี่นี่มันไฟนอลนี่หว่า ผสมเลยอ่ะ กับกันดั้มซีด กันดั้มซีดนะครับ กันดั้มซีด โอ้ยิงมันมาก อินมันมาก โอ้ฟันแล้ว โอ้ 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 สำเร็จ เราเจอบอสแล้วนะครับ คูณ2ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ โอ้โห ปืนเรียกว่ารัวรัวสุดๆเลยนะครับ ยิง โอ้โหรัวปืนกลมากสุดๆเลย แหวดชาร์จยิงปืนตูมโอ้โหเรียบร้อยนะครับและแล้วผู้ชนะก็คือกันดั้มซีดนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ ไว้อะไรให้กับภาพนี้3 ชั่วโมง1 2 3 3 ชั่วโมง และแล้วนางเอกคนนี้นะครับก็มองกับเราด้วยสายตาที่เย้ายวนเหลือเกินนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครมีกระดาษทิชชู่นะครับมีมืออยู่ข้างๆนะครับให้อุดเลือดในจมูกนะครับแน่แน่คิดลึกตลอด ไม่ได้ให้คิดนะ มาดีตลอดนะครับโอ้ดูนางเอกดีใจไอ้นี่บังอีกจะเห็นนางเอกโดดซะหน่อยเอ้ยไม่ให้มองเลย
要公关出战的队员们，
เห็นนางเอกก็ได้ฟินหน่อยนะ
免费招募机会，恐惧使用吧。
โอ้เกมก็ มาอีกแล้ว เดี๋ยวก็กดผิดจนได้หรอโอ้วงกลมเยอะจริงๆเลยไอ้นี่ก็วงวืบวืบมาเมื่อกี้ก็วงมาอีก3วงไม่รู้จะวงไหนดีกดวงไหนดีโอ้วงมาอีกแล้วเนี่ย1 2 3 3วงเอ้า
主人，主人，快进行每个关卡呢。
มาแล้วครับ 3 วง กดที่หน้าได้ไหมเนี่ยหน้าไหนหน้าตัวละครนี่แหละเพราะเห็นแล้วมันฟินเกิน เอาละ ตะลุยกันอีกนะครับ ผมบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนดูนะครับขอให้ดูยาวๆนิดนึงนะครับรับรองความสนุกนะครับมีเต็มคลิปแน่นอนนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ โอ้โห คนนี้ยังไม่ฟินมากนะครับ นึกว่าจะฟินแล้ว เอาเป็นว่าความสนุกโอ้โหมาแล้วนี่ไง นางเอกถือเคียวหรือเปล่าขอดูหน้าหน่อย ชาร์จพลังยิงโอ้ม เราทำอะไรไม่ได้นะครับมันจะเล่นแบบ auto นะครับมันเขาเรียกว่า auto multiplayer นะครับโอ้โหเขาเรียกว่าระบบ auto แบบ คือเรามีหน้าที่ดูอย่างเดียวนะครับเกมนี้เน้นให้เราดูนะครับเขาก็เลยเน้นที่ตัวละครถึงความแบบเขาเรียกว่า เซ็กซี่นะครับแล้วก็ no ตมนะครับ no ตม ก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับรับรองว่าความสนุกนี้ครับมาเต็มคลิปแน่นอนนะครับอัดแน่นกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเหมือนทุ่งข้าวสาลีนะครับโกโก้ครันช์บลูมประมาณนั้นเลยนะโอ้โหช็อกโกแลตเต็มทุ่งข้าวสาลีนะครับต่อไปช็อกโกแลตคงเต็มหน้าจอแน่นอนนะครับว้าวเราได้นางเอกกันดั้มมาแล้วกันดั้มซีด กางเกงก็รัดรูปนะครับด้านบนก็เหมือนมะละกอนะครับที่ออกผลอย่างเงางามนะครับส่วนคนนี้นะครับก็ปงปิด อะไรเยอะแยะไปหน่อยนะครับชุดจีนแต่เราเห็นนะครับแค่รูปภายนอกก็รู้นะครับแต่คนนี้ไม่ต้องดูนะครับแค่เห็นก็รู้เลยว่าซีดแน่นอน ไอ้ยะ พระเอกกำมือนะครับเป็นสไตล์ของพระเอกนะครับ กำมือพระเอกบอกว่าผมกำไว้ก่อนนะครับ ที่บ้านก็กำเยอะนะครับกำอะไรครับกำมะละกอนะครับไอ้ยะ จบไปแล้วทีเดียวกัน ภาพนี้มาโหลด ภาพนี้โหลดเลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ เอาภาพนี้มาโหลดเหรอ โอ้โห ภาพนี้โหลดก็บาดตาบาดใจเหลือเกินนะ เห็นไหมครับ ความสนุกนะครับ อัดเต็มคลิปแน่นอนนะครับ รับรองสร้างความหื่น เฮ้ย ไม่ใช่สร้างเสียงหัวเราะนะครับ ให้กับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะครับ ทุกท่าน และแล้วเราก็เจอผู้หญิงคนใหม่นะครับ ที่กำลังเล็งปืนนะครับ เข้าใส่หน้าเรานะครับ เราก็มีกล้อง VR เราก็หยิบมานะครับ แล้วก็เอากล้อง VR มาใส่หน้านะครับเราก็ได้เห็นทุกมุมของ
主人晚上好，今天你主人晚上好，
ผู้หญิงคนนี้นะครับ
今天你辛苦了。
นี่แหละทีเด็ดนะครับ ตอนจบ ถ้าใครดูไม่ได้ดูถึงตอนท้ายนะครับ
怎么这么爽啊？羞死人了！
เพื่อนๆจะพลาดนะครับ ตอนท้ายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตอนที่ เด็ดสุดๆนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะปล่อยผมเนี่ย ปล่อยผมสิไม่เอาปล่อยผมสักทีผมจะไปดู
那天你不观察吗？
VR VR รู้ยังครับ VR Girl มาย่อมาจากอะไรครับ VR คือเครื่องนะครับ เครื่องใส่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูตอนจบนะครับ เพื่อนๆจะได้ยินคำนี้ครับว่า we are the Finver <laughs> We are sexy or the Finver yeah it's the Finver นะครับ it's the Finver มันฟินมากๆ ทำไมมันฟินล่ะ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ใส่แว่นแล้วก็รู้เลย ผมขอแวะบ้านได้ไหมครับ แวะบ้านนิดนึงนะครับ บ้านคือที่สุดของดวงใจนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ใส่เสื้อได้ไหมฮะ ก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ
嗯，果然还是要穿这件比较好吗？
โอ้ยชุดนี้ก็สวยดีนะครับที่รัก
主人晚上好，
มันก็สวยดีแหละครับ
今天你辛苦了。
แต่ว่าผมว่ามันต้องมีเสื้ออย่างอื่นไหมครับ ที่มันน่าจะดูดีกว่านี้ เอาไหม เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ โอ้โห เข้าตรงไหนก็โดนตรงนั้น เข้าทุกซอก โดนทุกมุม โอ้โห ดูนี้ถกกระโปรงนิดนึงนะครับ
嗯，果然还是要穿这件比较好吗？
ไม่ต้องดูเล็บหรอกเนี่ย เข้าซอกนี้ก็โดนซอกนี้ เข้าซอกนี้ก็โดนอีกซอกหนึ่ง
主人，
โอ้โหโดนทุกซอกเลย
姐姐招呼
เอาซอกไหนดีวะเนี่ย
我去使用吧。
เลือกซอกไม่ถูกเลยนะครับ เอาสักซอกก่อนแล้วกันนะ ซอกคอเลย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น ทุกซอกต้องมีของเด็ดนะครับ เราต้องตามหาซอก
嗯，果然，买点钻石吧。
<laughs> ซอกอะไรอ่ะ โอ้ย นี่ไง เจอซอกในตำนานแล้
果然还是要穿这件比较好吗？
ว ว้าว บอกแล้วนะ ถ้าใครไม่ได้ดูตอนหลังแล้ว พลาดแล้ว คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะครับ ใครไม่ดูถึงตอนหลังนะครับ ท้ายคลิปเนี่ย เด็ดแน่นอน บอกไว้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ดูคลิปนะครับ ให้ดูยาวๆนะครับ ของเด็ดอยู่หลังคลิป ไม่เอานางเอกได้ไหม เอาคนนี้แหละ ผมเลือกคนนี้ เอาคนนี้เลย ไปสู่ขอกันเลย ไปบอกแม่ ไปบอกแม่ แม่ครับ แม่ครับ ผมอยากได้คนนี้ ลูกจะเอาไปทำอะไรเหรอ เอาไปทำยังไง ไปทำอะไรล่ะ แม่ก็รู้อยู่แล้วอ่ะ ใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย เอาไปทำอะไร เอาไปดูเล่น เอาเป็นของเล่นไปขยำขยำขยู้ขยี้ขยิมโห
果然还是要穿这件比较好吗？
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ เยาวชน ไม่งั้นเดี๋ยวเยาวชนจะติดเลทนะครับ ผมไม่สนับสนุนนะครับ เยาวชนให้ติดเลทนะครับ
果然还是要穿这件。
比较好吗？
เอาเป็นว่าจริงๆแล้วนะครับผมก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับจำไว้เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนนะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูนะครับเป็นวิทยาทานที่ดีนะครับแต่ว่า ไม่หื่นนะคลิปนี้ไม่มีหื่นเลยนะไม่มี
钻石了。
เลยสักนิดนึงนะเข้าใจด้วยนะครับคลิปนี้ปลอด 100% นะครับ
果然还是要穿这件比较好吗？
มีแต่สิ่งดีๆนะครับ โอ้โหแจกเพชรกันแบบเรียกได้ว่าอุตลุดนะครับมันจริงๆอันนี้ต้องเสียอะไรปะเนี่ยหรือแจกเลยอ่ะแจกเลยก็เอาซิ
嗯，果然还是要穿这件比较好吗？要更换出阵的队员吗？
ซอกไหนเด็ดนะครับเราไปซอกนั้นนะครับเส้นซอกเส้นไหนไม่เด็ดนะครับเราไม่ไปนะครับ
你不是一个人在战斗哦。
เราไปซอกเด็ดๆขอซอกสักซอกหนึ่งเหอะซอกคอเลยนะเดี๋ยวซอกคอเลย
要更换出阵的队员吗？多多用下拥有的道具吧。
โอเคเราไปลุ้นตัวละครกันดีกว่านะครับ
嗯，果然还是要记得经常强化装备哦。
อันไหนบ้างอันไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเด็ดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงผมขอ
果然还是要穿这件比较好吗？
ไปซื้อ
要进行哪个关卡呢？
อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลยเดี๋ยวนึกก่อน อ๋อนี่ไงนี่เหรอนี่เหรอ
主人，有次免费招募机会，我们去使用。要记得经常强化装备哦。快招募新队员加入吧！
เจอแล้ว เจอแล้ว หาต้องนานนะครับ เฮ้ยจบโอ้ว้าว
你的痛苦
เราอยากเห็นอีกอยากเห็นอีก
由我去份。
ยังไม่พอมันยังไม่พอขอมาอีกคนนึง โอ้ยเปิดยังไงก็ได้แต่ผู้หญิงเพราะเกมนี้มีแต่ผู้หญิง มันชื่อ VR Girl อยากได้คนนี้เหลือเกินอยากได้คนนี้เหลือเกิน อุ้ยคนนี้ก็ใช่คนนี้ก็โดนอาจารย์เปิดมาเลยโอ้โห
请宠爱我吧。
ซีดกันดำซีดโอ้ยมาอีกมาอีกมาอีกคนนึงมาอีกคนนึงขอเยอะๆปิดมิด
神明就是绝对的存在。
อ๋อมีผู้ชายแล้วเหรอผมก็นึกว่าไม่มีผู้ชายนะเนี่ยเสียใจว่ะเอ้ยเราก็นึกว่าไม่มีผู้ชาย นึกว่ามันให้ดูแบบ VR ซะแล้ว จัดไปตีโอ้ยเอาเรามาดูแบบ VR นะครับมันเด็ดยังไงใครมีกล้อง VR นะครับเสียบเลยเสียบอะไรเสียบกล้องนะ
主人，晚上好，
อย่าเสียบผิดนะ
今天你辛苦了。
ติดเลททันทีนะครับเสียบผิดดูดิ VR the soul ไอ้จ้า
这个旗袍怎么这么短啊？
อุ้ย
羞死人了！
เฮ้ยเฮ้ยมันติดเลทแล้วแบบนี้มันซูมไม่ได้แล้วเนี่ยถ้ามันซูมได้นี่ติดเลทแล้วเนี่ย อุ้ยขอ VR แล้วกันโอ้ยมาเดี๋ยวผมเป็น VR ให้ yeah you be alright oh yeah oh yeah you be alright yeah yeah สวัสดีครับผมคืออะไรนะครับนั่นก็คือสาวๆของผมเองนะครับดูใกล้ๆก็ VR yeah yeah โอ้โหไปเหอะจบเหอะเริ่มเพ้อฝันละ เอาละครับ วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความสนุกให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ได้รับความสนุกกันนะครับ ก่อนจะจากไปนะครับ ก็ต้องเป็นภาพเด็ดๆ ใช่ไหมครับ ก็ต้องคนนี้เลยนะครับ และเรา มีคลิปหน้านะครับที่ต้องเจอกันอีกนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามกันได้นะครับ ที่ช่องรายการของผม F Right Gaming นะครับ
晚上好，
วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
辛苦了。
ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ใครชอบก็กด like and share แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอตัวไปทำคลิปหน้าก่อนนะครับ แล้วเจอกัน bye bye นะครับวู้ฮู้ดูดิเลือดจมูกออกปากออกหมดเลยอ่ะมันเห็นทีโอ้โหนึกว่ามะละกอ เอาละครับไปแล้วนะครับ